อนาคตเจมส์ แม็คคอนเนลลิเวอร์พูลจ่อปล่อยยืม ทีมแชมเปี้ยนส์ลีกสนใจ สวัสดีครับแฟนๆ หงส์แดงทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต วันนี้เราจะพาไปติดตามประเด็นที่กำลังมาแรง เกี่ยวกับอนาคตของดาวรุ่งคนสำคัญ อย่างเจมส์ แม็คคอนเนลกองกลางวัย ยี่สิบ ปี ที่กำลังเป็นที่จับตามองของหลายสโมสร ทั้งในอังกฤษและในเวทียุโรป รายงานล่าสุดจากเจมส์เพียสแห่ง The Athletic เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่จะปล่อยแมคคอนเนลออกไปแบบยืมตัวในฤดูกาลนี้ โดยมีทีมที่สนใจจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น อ็อกซ์ฟอร์ด ยูไนเต็ด ฮัลล์ซิตี้ และสตรอมกราส ทีมแชมป์ลีกออสเตรีย ที่อาจได้สิทธิ์ลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย ถ้าพูดถึงทีมสตรอมกราสต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลมีความสัมพันธ์กับสโมสรนี้อยู่แล้วครับ เพราะก่อนหน้านี้เราเพิ่งส่งวิเซสลาฟ ยาโรช ผู้รักษาประตูดาวรุ่งไปเล่นที่นั่น และเขาก็ทำผลงานได้น่าประทับใจในครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้หลายคนมองว่าที่นั่นอาจเป็นเวทีที่เหมาะสมสำหรับแมคคอนเนลในการเก็บประสบการณ์เช่นกัน อย่างไรก็ตาม เส้นทางของสตรอมกลาสในการเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นยังไม่ง่าย เพราะพวกเขาจะต้องเจอกับโบโดกลิม ทีมแกร่งจากนอร์เวย์ที่เพิ่งไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลก่อน ถ้าหากสตรอมกลาสผ่านไม่ได้นะครับ พวกเขาก็จะตกไปเล่นในรอบลีกของศึกยูโรปาลีกแทน กลับมาที่มุมของลิเวอร์พูลครับ ถึงแม้ว่าจะมีสโมสรบางแห่ง สนใจอยากได้แมคคอนเนลไปแบบถาวร แต่ดูเหมือนว่าอาร์เน่สล็อตเฮดโค้ชของเรายังเชื่อมั่นในศักยภาพของกองกลางรายนี้อยู่มาก หลังเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ต่อ พี เอส วี ในช่วงอุ่นเครื่อง สล็อตถึงกับพูดออกมาเลยว่า มีนักเตะหนึ่งคนที่ผมจะไม่ยอมให้ถูกยืมตัว และผมคิดว่าคุณรู้ว่าผมหมายถึงใคร นั่นคือเจมส์ แม็คคอนเนล สล็อตเสริมด้วยว่าเขาชอบสิ่งที่เห็นจากแมคคอนเนลในสนามวันนั้น และรู้สึกว่าการที่นักเตะหนุ่มรายนี้ได้โอกาสไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จริงๆในลีกอื่นๆ ก็น่าจะเป็นผลดีต่อตัวเขาเองเช่นกัน เพราะตลอด หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมาแมคคอนเนลไม่ค่อยได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีเลย เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่รบกวนมาตลอด ต้องยอมรับครับว่าสำหรับนักเตะดาวรุ่งการได้ออกไปเล่นยืมตัวถือเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะมันช่วยให้พวกเขาได้สัมผัสกับบรรยากาศจริงในทีมชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในลีกอังกฤษ ลีกออสเตรีย หรือแม้แต่ลีกเยอรมัน ที่ก็มีข่าวว่าสโมสรบางแห่งให้ความสนใจอยู่เช่นกัน มองย้อนกลับไปในอดีตนะครับลิเวอร์พูลเองก็เคยใช้โมเดลนี้กับนักเตะหลายคน เช่น คอนเนอร์ บรัดลีย์ที่เคยไปเล่นกับโบตันวันเดอเรอร์สแล้วกลับมาเป็นแบ็คขวาที่ทีมใช้จริงจังในปัจจุบัน หรือแม้แต่ฮาวิเอเลียตที่ไปเล่นกับแบล็กเบิร์นแล้วพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด ดังนั้นเคสของแมคคอนเนลก็อาจจะเป็นเส้นทางคล้ายๆกัน สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ถ้าแมคคอนเนลเลือกไปสตรอมกลาสและได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกหรือยูโรปาลีกจริงๆ นั่นจะเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่า เกินกว่าเขาจะหาได้จากการนั่งสำรองอยู่ที่แอนฟิลด์แน่นอนครับ คำถามสำคัญก็คือลิเวอร์พูลควรปล่อยเขาไปเก็บเลเวล หรือควรเก็บไว้ใช้งานเองในฤดูกาลนี้ เพราะอย่าลืมนะครับว่าในแดนกลางเราก็มีการแข่งขันสูงอยู่แล้ว ทั้งอลิสเตอร์ โซโบสไล เคอร์ติส โจนส์ รวมถึงดาวรุ่งอีกหลายคน ดังนั้นการย้ายแบบยืมตัวจึงอาจเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุด แล้วแฟนๆ คิดยังไงครับ ถ้าเป็นคุณจะอยากให้แม็คคอนเนลอยู่ต่อที่แอนฟิลด์เพื่อต่อสู้แย่งตำแหน่ง หรือควรออกไปพิสูจน์ตัวเองในเวทียุโรปกับทีมอย่างสตรอมกลาส ลิเวอร์พูลจัดคิว คูมาสกอร์ดอนจ่อปล่อยยืม รีสวิลเลียมรอแยกทาง ต่อไปเราจะพาทุกคนไปติดตามความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะฝั่งดาวรุ่งของลิเวอร์พูลกันบ้าง หลังจากที่เราพูดถึงกรณีของเจมส์ แม็คคอนเนลไปแล้ว คราวนี้มาถึงอีกสองแข้งอนาคตไกล ที่กำลังตกเป็นข่าวว่าจะถูกปล่อยยืมเช่นกันครับ เริ่มจากลูอิส คูมาส ศูนย์หน้าดาวรุ่งวัยเพียง สิบเก้า ปี ที่โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา มีรายงานจาก The Athletic ว่าตอนนี้มีหลายสโมสรให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ฮัลล์ซิตี้ เร็กซ์แฮม และเพรสตัน โดยบางทีมถึงขั้นอยากได้ไปแบบถาวรด้วยซ้ำ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าคูมาสเริ่มมีชื่อเสียงในตลาดนักเตะแล้ว ส่วนอีกคนหนึ่งคือไคเด กอร์ดอน ปีกความเร็วสูงที่แฟนหงส์หลายคนน่าจะจำได้ว่าเคยถูกจับตามองว่าเป็นสตาร์ในอนาคตของทีม แต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้พัฒนาการชะงักไปพักใหญ่ ตอนนี้เขากลับมาแล้ว และมีทีมอย่างสวอนซีซิตี้และดาร์บี้เคาน์ตี้ให้ความสนใจที่จะยืมตัวไปใช้งาน น่าสังเกตนะครับว่าทั้งคูมาสและกอร์ดอนต่างก็ไม่มีชื่อในเกมเปิดฤดูกาลของทีมลิเวอร์พูลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่บุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนวันจันทร์ และเป็นเกมที่ทีมของร็อบเพจแพ้ไป สี่ต่อ สอง โดยได้ประตูจากเจเดนแดนส์และไมเคิลลาฟี่ ซึ่งก็พอชดเชยได้บ้าง แต่ก็ต้องบอกว่าการไม่มีคูมาสและกอร์ดอนมีผลต่อทีมพอสมควร เกมต่อไปของชุด ยู ยี่สิบเอ็ด จะเจอกับเบิร์นลี่ในบ้านวันจันทร์นี้ครับ ก็ต้องมาดูกันว่าทีมจะสามารถแก้มือได้หรือไม่ และแฟนๆ จะได้เห็นรายชื่อ สอง ดาวรุ่งคนนี้กลับมามีส่วนร่วมอีกหรือเปล่า นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งชื่อที่น่าพูดถึงคือรีสวิลเลียม กองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่หลายคนอาจจะจำภาพได้จากช่วงฤดูกาลโควิด เมื่อเขาลงเล่นคู่กับนาธาเนียลฟิลิปส์ในทีมชุดใหญ่ แต่ปัจจุบันเส้นทางของเขาเปลี่ยนไปค่อนข้างมากครับ ฤดูกาลที่แล้ววิลเลียมลงเล่นให้กับมอร์แคมในลีกทูถึง สามสิบแปด นัด และตอนนี้คาดกันว่าเขาจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแบบถาวร เพราะสัญญาของเขาเหลืออีกเพียงปีเดียวเท่านั้น ต้องบอกตรงๆเลยครับว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญของนักเตะดาวรุ่งนี้ในการตัดสินใจว่าจะอยู่หรือไป ยิ่งในระบบของอาร์เน่สล็อตที่กำลังสร้างทีมใหม่ เน้นการวิ่งการ pressing และการเล่นบอลที่เข้มข้นทำให้โอกาสของดาวรุ่งต้องขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาพร้อมมากน้อยแค่ไหน การออกไปเล่นแบบยืมตัวก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เช่นเดียวกับหลาย ๆ เคสในอดีตที่เราพูดกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเอลเลียตหรือแบรดลีย์ที่ได้ประสบการณ์จริง และกลับมาเป็นกำลังหลักของทีม ดังนั้นถ้าคูมาสหรือกอร์ดอนได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพหรือแชมเปี้ยนส์ลีกก็อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในเส้นทางอาชีพของเขาเลยก็ว่าได้ แล้วแฟน ๆ หงส์แดงล่ะครับ คิดอย่างไรกับประเด็นนี้ ระหว่างการเก็บดาวรุ่งไว้ในทีม เพื่อเรียนรู้จากรุ่นพี่ กับการปล่อยไปเล่นยืมตัวเพื่อเก็บประสบการณ์จริง ๆ แบบไหนที่เหมาะสมกว่ากันสำหรับคูมาสและกอร์ดอน ซาร่าและฟานไดค์เผยเบื้องหลังต่อสัญญา เรามีเรื่องราวที่แฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนต่างรอคอยมานาน และตอนนี้ได้ยินจากปากของสองตำนานร่วมสมัยของเราอย่าง Mohamed Salah และเวอร์จิล ฟานไดค์กันแล้วครับ หลังจากการเจรจาสัญญาที่ยืดเยื้อเกือบตลอดทั้งฤดูกาล สุดท้ายทั้งคู่ก็ตัดสินใจเซ็นสัญญาใหม่กับสโมสรออกไปอีก สอง ปี ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าตอนที่การต่อสัญญายังไม่เสร็จสิ้นนั้น มันสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลจำนวนมาก แต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็เป็นไปตามที่ทุกฝ่ายหวังไว้ ในรายการ All Red Video ซาร่าและฟานไดค์ได้เปิดใจเล่าว่า แม้พวกเขาจะไม่ได้พูดอะไรมากต่อหน้าสื่อ แต่เบื้องหลังนั้นทั้งสองคุยกันเรื่องสัญญาทุกวันเลยทีเดียว ซาร่าพูดชัดเจนว่า เราอยู่ด้วยกันมา แปด ปีแล้ว เรารู้ว่าเราทำงานหนักแค่ไหน และเราคอยผลักดันกัน รวมถึงช่วยเหลือผู้เล่นรุ่นน้องด้วย ฟานไดค์เองก็ยอมรับว่าในช่วงต้นฤดูกาลมันมีเครื่องหมายคำถามอยู่บ้าง ว่าอนาคตของพวกเขาจะเป็นอย่างไร แต่ในฐานะกัปตันทีม เขาก็รู้ว่าต้องมีความรับผิดชอบต่อทั้งเพื่อนร่วมทีม สโมสรและแฟนบอล ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือโฟกัสกับผลงานในสนาม แล้วปล่อยให้เรื่องสัญญาเป็นไปตามเวลา และในที่สุดพวกเขาก็ได้รับสิ่งที่ต้องการครับ ทั้งสองคนได้ต่อสัญญา ลิเวอร์พูลได้เก็บนักเตะระดับโลกไว้ และแฟนบอลก็ได้ความมั่นใจว่าเสาหลักทั้งสองยังอยู่กับทีมต่อไป สิ่งที่น่าชื่นชมคือ แม้ในระหว่างที่ยังไม่มีความชัดเจน ซาร่าก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฤดูกาลที่แล้วเขามีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในยุโรป ยิงไป สามสิบสี่ ประตู และทำอีก ยี่สิบสาม แอสซิสต์ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเขาเลือกที่จะใช้โอกาสนี้พิสูจน์ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายหรือไม่ก็ตาม เขาจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อแฟนๆ และยังอยากเป็นแบบอย่างให้นักเตะรุ่นน้องเห็นด้วย ในมุมของฟานไดค์นอกจากบทบาทกัปตันแล้ว เขายังย้ำว่าอายุที่มากขึ้นไม่ได้ทำให้เขาลดความมุ่งมั่น แต่กลับเพิ่มความรับผิดชอบในการเป็นผู้นำ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลยังคงแข็งแกร่งในห้องแต่งตัว อย่างไรก็ดี เรื่องนี้ยังโยงไปถึงอีกหนึ่งแข้งคนสำคัญของทีม อย่าง Ibrahim Konaté ที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงสำคัญของสัญญาเช่นกัน มีข่าวหนาหูว่าเรอัล มาดริดกำลังจับตามองเขาอย่างใกล้ชิด และพร้อมดึงตัวหากหมดสัญญาในซัมเมอร์หน้า นี่จึงเป็นโจทย์สำคัญของลิเวอร์พูลครับ ว่าจะสามารถทำให้โกนาเต้เดินตามรอยซาลาห์และฟานไดค์ได้หรือไม่ ลองจินตนาการดูครับ ถ้าเรายังรักษาแกนหลักอย่างซาลาห์ ฟานไดค์และโกนาเต้เอาไว้ได้ครบ มันจะเป็นการต่อยอดความสำเร็จจากฤดูกาลที่แล้ว และทำให้ทีมมีทั้งประสบการณ์และความสดใหม่ไปพร้อมกัน คำถามคือแฟนๆ คิดยังไงครับ กับการที่ซาลาห์และฟานไดค์เลือกจะอยู่ต่อ คุณคิดว่าใครควรเป็นคนต่อไป ที่จะได้รับการต่อสัญญาเพื่อรักษาเสาหลักของทีมไว้ ดีลเดือด ลิเวอร์พูลพาเลสขัดแย้งค่าตัว Marc Guehi ต่างกัน สิบ ล้าน ขณะสเปอร์สแทรกกลาง ต่อไปผมจะพาทุกท่านไปเกาะติดความเคลื่อนไหวของดีลใหญ่ ที่อาจส่งผลโดยตรงกับเกมรับของลิเวอร์พูลในอนาคตครับ นั่นก็คือกรณีของ Marc Guehi กองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลสที่ตอนนี้กลายเป็นประเด็นร้อน เพราะมีรายงานว่าลิเวอร์พูลกับพาเลสยังห่างกันถึง สิบ ล้านปอนด์ในการเจรจาค่าตัว ย้อนกลับไปสักนิดครับ เกฮีถือเป็นหนึ่งในกองหลังอังกฤษที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วยอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี แต่ผ่านการลงเล่นในระดับสูงมาแล้วกว่าร้อยนัด ทั้งกับพาเลสและทีมชาติอังกฤษ สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นคือการอ่านเกม การยืนตำแหน่ง และการเป็นผู้นำในแนวรับ ซึ่งบอกตรงๆว่าเป็นคุณสมบัติที่ลิเวอร์พูลกำลังต้องการเสริมเข้ามา ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอไปที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ แต่ฝั่งคริสตัลพาเลสต้องการไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งตัวเลขนี้ต่างกันถึง สิบ ล้าน และยังไม่มีวี่แววว่าทั้งสองสโมสรจะหาทางตรงกลางเจอกันได้ รายงานจากมิเกลเดลาเน่แห่ง The Independent เปิดเผยว่าพาเลสเองเริ่มมองหาตัวแทนไว้แล้ว อย่างเจเรมี่จาแกตกองหลังจากแรนส์ในฝรั่งเศส ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมปล่อยเกฮีถ้าได้ราคาที่เหมาะสม แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับ เพราะล่าสุดมีรายงานจากฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์ว่าพวกเขาก็กำลังเข้ามามีเอี่ยวในดีลนี้ด้วยเหมือนกัน โดยพอลโอคีฟนักข่าวสายสเปอร์ เปิดเผยในพอดแคสต์ Last Word on Spurs ว่าข้อเสนอส่วนตัวที่สเปอร์ยื่นให้เกฮีนั้นดีมากๆเลยทีเดียว ทว่าตัวเกฮีเองยังคงยืนยันว่าถ้าเลือกได้เขาอยากย้ายไปลิเวอร์พูลมากกว่า ประเด็นนี้ทำให้น่าสนใจครับ เพราะถ้าลิเวอร์พูลไม่ยอมขยับราคา สเปอร์อาจฉวยโอกาสปิดดีลได้ก่อน แต่ถ้าเกฮียืนยันจะไปแอนฟิลด์อย่างเดียว ก็อาจทำให้พาเลสต้องยอมลดราคาลงในที่สุด สิ่งที่ยืนยันว่าพาเลสไม่อยากปล่อยฟรีแน่นอน ก็คือคำพูดของสตีฟ พาริช ประธานสโมสร ที่ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เขาบอกว่าการปล่อยนักเตะระดับนี้ไปแบบไร้ค่าตัว ถือเป็นปัญหาใหญ่และน่าเสียดาย ดังนั้นสโมสรจำเป็นต้องหาทางออก ไม่ว่าจะเป็นการต่อสัญญาหรือการขายในซัมเมอร์นี้ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ และอาจบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนในใจของเกฮี คือเกมที่พาเลสเสมอกับเชลซี ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจบเกม ผู้จัดการทีมโอลิเวอร์ กลาสเนอร์เรียกเกฮีเข้ามาคุย แต่เจ้าตัวกลับเดินเมินตรงเข้าห้องแต่งตัวเลย ภาพนี้ทำให้สื่ออังกฤษตีความว่านักเตะอาจเริ่มไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเอง ถ้ามองในแง่ของลิเวอร์พูลนะครับ ผมคิดว่าดีลนี้มีน้ำหนักพอสมควร เพราะเกฮีไม่ใช่กองหลังที่จะมาแค่เสริมขนาดทีม แต่เขาอาจก้าวมาเป็นตัวจริง แทนเวอร์จิล ฟานไดค์ในอนาคตอันใกล้ได้เลย ด้วยวัยที่กำลังพีคและสไตล์การเล่นที่เข้ากับระบบเพรสซิ่งสูงของอาร์เน่สล็อต คำถามคือลิเวอร์พูลควรยอมจ่าย สี่สิบห้า ล้านตามที่พาเลสเรียกหรือไม่ หรือควรยืนราคาที่ สามสิบห้า และเสี่ยงเสียเขาไปให้สเปอร์ส แล้วแฟนๆ หงส์แดงล่ะครับ คิดว่าจะยอมจ่ายเพิ่มอีก สิบ ล้าน เพื่อปิดดีลเกฮีทันทีเลยหรือไม่ หรือคิดว่าทีมควรหาทางเลือกอื่นแทน ฝากความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ข่าวลือแพร่สะพัด พาเลสเล็งเชเรมี่ชักเก้ตัวแทน Marc Guehi เรามีข่าวลือที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะ โดยเฉพาะในกรณีของ Marc Guehi กองหลังตัวเก่งของคริสตัลพาเลซ ซึ่งตกเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ ตอนนี้สัญญาของเกฮีเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งปีครับทำให้สถานการณ์ค่อนข้างอ่อนไหว ลิเวอร์พูลเองก็พร้อมจะเดินหน้าเต็มที่ แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่คือเรื่องของราคาค่าตัว พาเลสเรียกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่ฝั่งลิเวอร์พูลพยายามกดราคาลงมาให้น้อยกว่า สามสิบห้า ล้าน โดยเหตุผลว่าสัญญาของนักเตะใกล้จะหมดอยู่แล้ว ล่าสุดครับ มีรายงานจาก The Independent ออกมาว่า พาเลสอาจจะได้ตัวแทนของเกฮีแล้ว และชื่อที่โผล่มาคือเชเรมี่ชาเก้กองหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีจากแรนส์ในลีกเอิงฝรั่งเศส ค่าตัวของเขาถูกประเมินไว้ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งน่าสนใจตรงที่ตัวเลขนี้ไปตรงกับราคาที่ลิเวอร์พูลเสนอให้พาเลสมาตลอดในกรณีของเกฮี เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนจุดสมดุลเล็กๆ ที่บอกเราว่าหากพาเลสได้ชักเก้เข้ามาจริงๆ โอกาสที่เกฮีจะถูกปล่อยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ต้องบอกด้วยนะครับว่าชักเก้ไม่ใช่ชื่อที่เพิ่งจะถูกพูดถึงครั้งแรก ก่อนหน้านี้เขาเคยตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลมาแล้ว แต่สำหรับพาเลส หากได้ตัวมาร่วมทีมก็น่าจะเป็นการเสริมทัพที่ทั้งเพิ่มความลึก และเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง จากมุมของลิเวอร์พูลเอง สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างน่าอึดอัดครับ เพราะเหลือเวลาอีกไม่ถึง สอง สัปดาห์ก่อนตลาดซื้อขายจะปิด และหงส์แดงก็ยังต้องการทั้งกองหลังตัวกลางและกองหน้าตัวเป้า โดยเป้าหมายหลักในแดนหน้าก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิล แต่แน่นอนว่าดีลใหญ่ขนาดนี้ต้องอาศัยการขยับโดมิโนหลายตัวเลยทีเดียว ดังนั้นทั้งหมดตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าพาเลสจะยอมเปิดไฟเขียวขายเกฮีเมื่อไหร่ และการหาตัวแทนอย่างชักเก้จะปิดดีลได้เร็วแค่ไหน อิซักกับดิวลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลตั้งค่าตัวไร้สาระ เรามีเรื่องร้อนแรงที่น่าสนใจมากๆ มานำเสนอให้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้รับฟังกัน โดยเฉพาะเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าชาวสวีเดน ที่กำลังตกเป็นประเด็นใหญ่ในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับสถานการณ์ตอนนี้ อิซักต้องการย้ายจากนิวคาสเซิลมาเล่นให้ลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ แต่ทางนิวคาสเซิลยังไม่ยอมลดค่าตัวของเขาลงทำให้เกิดความตึงเครียดที่เรียกได้ว่าทั้งในและนอกสนามเลยทีเดียว ล่าสุดมีรายงานว่าอิซักตอนนี้ทำงานแยกกับทีมชุดใหญ่ของนิวคาสเซิลเขาไม่สามารถลงเล่นให้เอ็ดดี้ฮาวได้ เนื่องจากความชัดเจนเรื่องการย้ายทีมยังไม่มี และนิวคาสเซิลก็ไม่เต็มใจปล่อยเขาออกไป เว้นแต่จะได้ข้อเสนอที่เหมาะสม ตัวเลขค่าตัวที่นิวคาสเซิลตั้งไว้คือ ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยสาม ล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าข้อเสนอของลิเวอร์พูลที่มีอยู่ในตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ทำให้หลายฝ่ายมองว่าสถานการณ์นี้เริ่มดูไม่สมเหตุสมผล ทางด้านจอห์นอัลดริช อดีตตำนานกองหน้าลิเวอร์พูลให้ความเห็นเรื่องนี้ว่าไร้สาระ และเรียกร้องให้นิวคาสเซิลปรับท่าทีให้เป็นกลาง เพื่อให้ดีลเกิดขึ้นได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เขาเปรียบเทียบว่าในอดีตลิเวอร์พูลก็เคยเจอสถานการณ์นักเตะอยากย้ายออกมาก่อน เช่น เควิน คีแกน หรือแม้แต่หลุยส์ ซัวเรส ฮาเวียร์ มาเชราโน และเฟอร์นันโด ตอเรส ซึ่งสร้างความท้าทายให้กับสโมสร อัลดริชยังชี้อีกว่าไม่มีนักเตะคนไหนยิ่งใหญ่เกินไปกว่าสโมสร เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องอนาคต ลิเวอร์พูลสามารถก้าวผ่านไปได้เสมอ หลังนักเตะคนสำคัญย้ายออกไป และสำหรับเขาการตั้งค่าตัวอิซักที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นั้น เกินจริงมากเพราะเขาไม่ใช่เมสซี่หรือโรนัลโด ทางด้านนิวคาสเซิลเองก็พยายามเสริมทัพเพื่อรับมือกับการเสียกองหน้ารายนี้ โดยมีข่าวลือว่าอาจดึงตัวผู้เล่นอย่างโยอานวิสซา จอร์เกนสแตนลาเซน กอนซาโล รามอส นิโคลัส แจ็กสัน และคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกในวันจันทร์นี้ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์ค เกมนี้รับรองว่าตึงเครียดแน่นอน แฟนบอลคงสงสัยว่าอิซักจะได้ลงสนามหรือไม่ แต่คาดว่าแอนโทนี กอร์ดอนจะยืนกองหน้าตัวกลาง ขณะที่วิลโอซูล่าเป็นตัวสำรอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมแฟนบอลลิเวอร์พูลถึงต้องติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิด เพราะสถานการณ์ก่อนเกมก็อาจส่งผลต่อฟอร์มของทั้งสองทีมได้ สรุปแล้ว อิซักอยากย้าย ทีมต้องการค่าตัวมหาศาล และสถานการณ์ก็ยังไม่ชัดเจน แต่หากมองจากมุมของลิเวอร์พูลการจับตาดีลนี้ก็สำคัญมาก เพราะเราต้องรักษาขุมกำลังให้แข็งแกร่ง เพื่อป้องกันแชมป์สำหรับแฟนบอลของเราอยากถามทุกท่านครับ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ ปล่อยอิซักไปเพื่อเงิน หรือพยายามเก็บเขาไว้ต่อสู้ฤดูกาลนี้ แสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างเลยครับ ริโอชี วอร์ตันกับดีลลิเวอร์พูลแมนยู วันนี้เรามีเรื่องร้อนแรงเกี่ยวกับตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์มานำเสนออีกแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของกองกลางที่ตกเป็นข่าวกับทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับกองกลางที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ในช่วงนี้ มีชื่อของอดัมวอร์ตันจากคริสตัลพาเลซและคาร์ลอสบาเลบา จากไบรตันที่หลายสโมสรให้ความสนใจ ก่อนอื่นต้องบอกว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวอดัมวอลตันในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะในรายชื่อเป้าหมายของหงส์แดงตอนนี้ เน้นไปที่เซนเตอร์แบ็กและกองหน้ามากกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าอนาคตของเขาจะไม่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูล เพราะถ้าแมนยูไนเต็ดไม่ยื่นข้อเสนอ วอลตันก็อาจกลับมามีข่าวกับเราครั้งหน้าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง หลังจากเริ่มฤดูกาลใหม่ด้วยความผิดหวังจากการแพ้อาร์เซนอล ศูนย์ต่อหนึ่ง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ความสนใจของแฟนบอลยังคงมุ่งไปที่การเสริมกองหน้า ก่อนที่ตลาดจะปิดตัวในวันที่ หนึ่ง กันยายน ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของแมนยูไนเต็ดให้ความเห็นเกี่ยวกับวอลตันอย่างชัดเจนในช่อง YouTube ของเขา เขาชื่นชมวอลตันเป็นอย่างมาก และบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ใกล้เคียงกับไมเคิลคาริกมากที่สุดในยุคนี้ เฟอร์ดินานด์อธิบายว่าวอลตันสามารถควบคุมเกมได้ดี เล่นได้หลายบทบาททั้งในตำแหน่งหมายเลข แปด หรือวิ่งต่อไปข้างหน้าได้เมื่อจำเป็น เขายังสามารถเล่นเป็นกองหน้าจากตำแหน่งลึกได้ด้วย และเขาเป็นผู้เล่นที่เล่นภายใต้ความกดดันได้ดี นักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ แม้จะเคยมีปัญหาที่ขาหนีบ จนต้องพักเกือบ สาม เดือนในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่เมื่อกลับมาเขาก็โชว์ฟอร์มโดดเด่น และยังช่วยให้คริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้สำเร็จ ส่วนคาร์ลอส บาเลบาจากไบรตัน แม้จะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทั้งแมนยูไนเต็ด แต่การย้ายทีมของเขาก็ดูไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็ว เพราะไบรตันปฏิเสธลดมูลค่า นักเตะมีราคาประเมินสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ เฟอร์ดินานด์ยังย้ำว่าหากแมนยูไนเต็ดจริงจังกับการเสริมกองหน้า พวกเขาควรเดินหน้าต่อไป และวอร์ตันถือเป็นตัวเลือกที่ร้อนแรง และพร้อมสำหรับความท้าทายระดับสูง ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลเองก็ต้องจับตาดู เพราะถ้าวอร์ตันไม่ย้ายไปแมนยูไนเต็ด มันก็ไม่แน่ว่าเขาอาจกลับมามีข่าวกับหงส์แดงในตลาดนักเตะอนาคต สรุปคือ วอร์ตันเป็นนักเตะที่ทั้งแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลให้ความสนใจ แต่ซัมเมอร์นี้โอกาสของหงส์แดงอาจยังไม่ถึงเวลา ขณะที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดก็เฝ้าจับตาว่าจะมีใครเข้ามาเสริมกองหน้า เพื่อพาทีมกลับมาแข่งขันในพรีเมียร์ลีกสำหรับแฟนบอลของเราครับ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรกลับมาจับตาวอร์ตันในอนาคต หรือเน้นเสริมตำแหน่งอื่นก่อนดีครับ แสดงความคิดเห็นกันด้านล่างได้เลยครับ เคียซ่าอยู่ต่อ ลิเวอร์พูลได้กำลังเสริมแนวรุก และเรามีข่าวดีสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลเกี่ยวกับเฟเดริโก เคียซ่า ดาวเตะอิตาลีที่หลายคนเคยสงสัยเรื่องอนาคตของเขาในเมอร์ซีไซด์มาอัปเดตให้ฟังครับ ล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโน ผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายนักเตะ ยืนยันว่าเคียซ่าได้เปลี่ยนใจ และตัดสินใจอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลอย่างชัดเจน นักเตะชาวอิตาลีและตัวแทนได้แจ้งต่อคณะกรรมการของสโมสร ถึงความปรารถนาที่จะอยู่ต่อ และต่อสู้เพื่อบทบาทของเขาในทีม ย้อนกลับไปในช่วงต้นฤดูร้อน เคียซ่ามีความคิดอยากย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจากที่ไม่ได้ร่วมทัวร์ปรีซีซั่นและข้อเสนอหลายรายการถูกปฏิเสธ ซึ่งทำให้เคียซ่ากังวลว่าโอกาสของเขาอาจจำกัด อย่างไรก็ตาม เมื่อดีอาร์สย้ายออกจากทีม ช่องว่างในแนวรุกของลิเวอร์พูลเปิดกว้างขึ้น ทำให้เคียซ่ากลับมามั่นใจอีกครั้งว่า เขาสามารถมีบทบาทสำคัญในแผนของอาร์เน่สล็อตและพร้อมต่อสู้เพื่อโอกาสนั้น เรายังได้เห็นเคียซ่าทำผลงานทันทีในเกมเปิดฤดูกาลกับบอร์นมัธลิเวอร์พูลชนะไป สี่ต่อ สอง และเขาถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรอง ก่อนจะยิงประตูที่ สาม ของทีม แสดงให้เห็นว่าเขามีความสามารถรอบด้าน และพร้อมเป็นตัวเลือกสำคัญในแนวรุก สถานการณ์นี้ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูล เพราะช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่วุ่นวาย การรักษานักเตะดาวรุ่งอย่างเคียซ่าเอาไว้ทำให้สโมสรไม่ต้องเปลี่ยนกองหน้าชื่อดังเพิ่ม และสามารถมุ่งเน้นไปที่การเสริมทัพตำแหน่งอื่น ๆ ได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่น่าสนใจคือ ความมุ่งมั่นและทัศนคติของเขา เคียซ่าพร้อมที่จะอยู่ต่อ และต่อสู้เพื่อบทบาทใหญ่ขึ้น ซึ่งอาจทำให้เขากลายเป็นบุคคลสำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ สำหรับแฟนบอลนี่คือสัญญาณที่ดีว่า นักเตะที่เข้ามาใหม่และมีพรสวรรค์จะช่วยเพิ่มคุณภาพให้กับทีม การที่เคียซ่ามีความตั้งใจอยู่ต่อ จะทำให้แฟนๆ มั่นใจว่าแผนการทำทีมของอาร์เน่สล็อตมีตัวเลือกแนวรุกที่หลายหลาย สรุปง่ายๆ คือเคียซ่าเปลี่ยนใจและเลือกอยู่ต่อที่ลิเวอร์พูล แฟนๆ จึงไม่ต้องกังวลเรื่องการเสียตัวเลือกแนวรุกสำคัญในช่วงต้นฤดูกาล การตัดสินใจครั้งนี้ยังช่วยให้สโมสรสามารถวางแผนทีมต่อไปได้อย่างมั่นใจ แล้วแฟนหงส์แดงล่ะครับ คุณคิดว่าเคียซ่าจะกลายเป็นตัวหลักแนวรุกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ไหม หรือยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกหลายเกม แสดงความคิดเห็นด้านล่างกันได้เลย และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.